ทำว่าเบ็ดนะ
โอ้ มันไหลก็ยังว่า
อยู่บ้านติ้วเหรอ มันน่ะเราฮะ
ยังว่ามันไหล ระวังนะ
ตอดคือสิกินพอดี
โอ้ มัดไว้ซ้ำ
โอ้โห หวานนี่ไปแล้วเนี่ยเจ้าอะ
คิดอยู่เมื่อเช้าอย่าง โอ้ บ่ได้เอาเบ็ดกระป๋องมาซ้ำมาสะดอก เออ มื้อเอามา ตอนนี้ลืม
ปลาลักเบ็ดอยู่เด้อ
แช่ไว้พุ่นน่ะเหรอวะ ว่าซั่นน่ะ โอ้ย แล้วไปข้ามไปวะ สิยันให้ว่าน้ำแห้งอิดแห้งกลางทางเนี่ย โอ้ สะบัดข้ามไปแล้ว เฮ็ดได้ให้ข้ามมาย่านอีกแล้วบัดนี้
เจ้าจะบ่เอาไม้ไปนำติ
ก็เอาไม้สักๆ ไปหั่นล่ะ เรา มันเป็นจั่งใด <laughs> มันน้ำเลิกอะ คันสิบ่เอาสะบัดเบ็ดยาวบัดเนี้ย
ก็ไปมื้อนั้นหันบ่รู้
เอา มื้อนั้น
ยาวก็ดีนะ เจ้าของข้อย มื้อนั้น เบ็ดไม้อะ
เดี๋ยวนี้ก็กางขาเลยอะ น้ำซ้ำนี่
กางขาเข้าไปมื้อนั้นนะ
บักสลดก็บ่มาตอดอยู่ พอบอกมาเที่ยวน่ะ หัวอาหารไก่
ข่อยคือกันเนาะ
ไปย้ายเบิ่งปลาด้วยมันโตสังใด ก็ได้หลายเติบเด้ล่ะ
ผู้ใดเอามา นี่ตัว อีขันทองเอามาเจ๊ ผมบ่บอก ผมบอกมา บักฮุงคนที่บดย้อนไทยมากินปลาเหรอ
โอ้ นี่เฮ็ดไว้กันปลาตกติเนี่ย <laughs> เข้าใจเฮ็ดเนาะ <laughs> เข้าใจเฮ็ดอีหลีหั่นน่ะ
โอ้ จะสิย่างไปเลย ลากบีดไปสิ